มาเลยมาเลย ห่วยเบรกอีก <laughs> กูจะ present หน่อย
น่าจะเอาบิลไปให้บัญชีหรือเปล่า
ฮะ
มันไม่ใช่ทะเบียนเก่าบ่
แม่นค่ะเป็นทะเบียนเก่าอยู่ค่ะเดี๋ยวทะเบียนใหม่กันเดี๋ยวสิส่งตามหลังไปอีกที่จ้ะ
แล้วนี่มันต้องเปลี่ยน
บ่ต้องเปลี่ยนค่ะเขามีเลขคัสซีและตัวถังเลยแล้ว
คือสำคัญคือผมออกวิ่งงานไงต้อง
แกจะออกวิ่งงาน
ก็ต้องรอธนาคารกรุงศรีส่งให้ค่ะพี่เพราะว่าถ้าเป็นสำเนารถธนาคารกรุงศรีจะส่งให้แล้วก็แผ่นป้ายจะเป็นทางหนูส่งให้
แล้วไอ้แล้ว เล่มนะครับได้ยิงน้ำยิงด่วนวะเพราะว่า
เดี๋ยวหนูเร่งให้เด้อ
เร่ง
รอแป๊บนึงครับรถปิดธนาคารต้องรอเล่ม
ประมาณ 1-2 สัปดาห์เด้อพี่เด้อ
1-2 สัปดาห์ใช่ได้ นะไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวหนูสิเร่งให้ไวที่สุดจ้ะเพราะหนูเขาจะอยากไปแลนเลย
นะพี่เขาจะเอาเอกสารอะไรจัดการให้พี่เขาที่จะต้องแสดงเอกสารนะอย่าให้พี่เขาต้องติดขัด เอาจอก่อนไปไหนแล้วเนี่ยแม่
เดี๋ยวทำไฟไหมเหรอเดี๋ยวทำไฟ
ถ้าค่ะรถอะไรยังไม่ทันมาจ้ะเพราะว่าเปลี่ยนไฟ เขาสั่งให้แล้วแต่ว่าของเขาไม่ได้จ้ะ
เหลืออะไรอันนี้
จาน
เดี๋ยวจะให้น้องเอาไปขึ้นห้อย
ขึ้นห้อยหรอแล้วติดไฟอะไรไม่รู้ไหน
เปลี่ยนไฟ
ขอไฟตัดหมอกว่า
อ๋อไฟตัด
อ๋อ
ค่ะเป็นสีเหลือง
หมอก
คลิปล็อกปลายกันชนใช่ไหมพี่ชาย
ค่ะเอา เขา เนี่ยค่ะเราต้องเปลี่ยน
อ๋อโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนให้
ของมาแล้วแล้วก็ให้ขัดตาไฟให้ตรงนี้
รถสวยมากครับ
มันมีบางอย่างเล็กๆน้อยๆก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวจัดการทำให้นะ
ครับครับ ครับผม
รถเพราะรถมือสองบางอย่างมันเสียกระจุกกระจิกผมเปลี่ยนให้นะ
ครับผม ครับผม ครับ
ขอบคุณครับพี่ฟิล์มติดมาใหม่เรียบร้อย โอเคดี
ไม่สวยเลย
อ่ะโอเคไปจัดการให้พี่เขาที่เหลือนะ
แค่นี้เนาะไอ้เนาะเป็นไงเนาะ
<laughs> ยังไม่ได้รีวิวขายเลยคันนี้
เพิ่งเห็นเนี่ย
<laughs>
มาเมื่อไหร่เนี่ย
มาได้ประมาณ9 วันค่ะ
ผมยังไม่เห็นเลยคันนี้
ใช่ค่ะ
ผมยังไม่ได้รีวิวด้วย
ใช่
ก็เดินมาก็ที่แรกมองแล้วมันยังไม่โดนใจก็เลยเดินไปเจอตรงจอดอยู่
อ๋อเจอพอดี จิ้มเลยคนแรก
ตัวท็อปไม่80,000เลย
เดี๋ยวนิดเดียวเซลล์น้ำหวานบริการเป็นไงฮะ
โอเคครับติดตามงานดีด้วย
ดีนะ เอาใครอยากซื้ออยากขายแนะนำเซลล์น้ำหวานนะครับทักกันเข้ามาได้เลย ยังไงขอบคุณพี่มากเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจัดการให้
ครับผม ครับผม
เอกสารขาดอะไรจัดการให้พี่เขาคอย support พี่เขาตลอดนะ
ได้ค่ะ จ้ะ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ